มา หาปลาช่อนนั้นครับ หมายเป็นหมายแหนแบบนี้ ใช้กบยางตีดูครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว มันไล่กัดลูกปลาอยู่นู่น กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อย เห็นมันไล่กัดลูกปลานะครับ ผมก็ตีใส่เลย เรียบร้อย กบยางคิงฟ็อกครับ แบบนึง กบยางคิงฟ็อกครับ กับปลาช่อนหมายแหนแบบนี้ ของคู่กันเลย <laughs> ฝากผลงานด้วยครับ หมายแบบนี้ก็เราสังเกต ปลาจิบครับ หรือว่าที่มันกัดลูกปลา แล้วก็ตีใส่เลย ถ้ามีตัวก็ไม่พลาดนะครับ มาถ่ายรูปกันครับ สุดยอด